ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์การสอนของ Hantec Market วิดีโอนี้เราจะแสดงถึงวิธีการตั้งค่าแอปพลิเคชัน Hantec Connect ค่ะ ซึ่งคุณจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hantec Connect ลงในสมาร์ทโฟนของคุณ หากคุณยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป ให้ไปที่ App Store ถ้าคุณใช้ iPhone หรือไปที่ Google Play ถ้าคุณใช้ Android และค้นหา Hantec Connect แล้วเลือกดาวน์โหลดค่ะ เมื่อคุณโหลดแอปครั้งแรก คุณจะต้องสร้างโปรไฟล์ โดยทำการเลือกหัวข้อ First time here create your profile now และเมื่ออ่านข้อกำหนดในการให้บริการแล้ว ให้คุณกด Agree and Continue ค่ะ ในหน้านี้คุณจะต้องป้อนรายละเอียดของคุณ และโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใส่หมายเลขโทรศัพท์และรหัสประเทศที่ถูกต้อง เนื่องจากคุณจะได้รับหมายเลข โอ ที พี หลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นค่ะ ในส่วนนี้คุณจะต้องเลือกช่องที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายและความสนใจของคุณตามหัวข้อที่กำหนด เมื่อทำรายการเสร็จแล้วให้คลิกเลือกถัดไป และคุณจะได้รับหมายเลข โอ ที พี ส่งไปที่โทรศัพท์ของคุณ ให้คุณทำการป้อนรหัสที่ได้รับลงในแอป และเลือกถัดไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้คุณป้อนรายละเอียดของบัญชีเทรดจริงค่ะ จากนั้นเลือกถัดไป และยืนยันหมายเลขบัญชีเทรดของคุณ และกดถัดไปอีกครั้ง คุณจะได้รับป๊อปอัพที่แสดงว่าคุณได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณต้องการค้นหานักเทรดมืออาชีพ คุณสามารถติดตามพวกเขาได้ที่ Hantec Connect แอป Social Trade จาก Hantec Market ค่ะ